ค่ะพบกับช่องมังงะเกมเมอร์นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ โหเกือบอาทิตย์แน่ วันนี้เราจะมาทำว่างมากเดอะซีรีส์ EP ที่2นะคะ เราจะมาเริ่ม เพราะว่าเนื่องจากเราได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็บอกนะจุดนี้เลยว่ารักต้องกัดเราจะไม่ทำมังงะเรื่องอื่นเราจะไม่ทำ
ไม่ค่ะไม่เดี๋ยวลองอ่านดู เราจะมาอ่านนะคะว่ามีคนคอมเมนต์อะไรบ้าง
เริ่มจากว่างมากเดอะซีรีส์ EP ที่1โอเค คลิปนี้เราจะไม่ยาวมาก
ตอนตอบ32นะคะ โอเคค่ะ
ขอให้ซีซั่น2มาไวๆ
นะครับ ก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ชอบช่องนี้ เสียงพี่น้องเสียงน่ารักมากเลยค่ะ เป็นช่องที่เราดูว่าจะลงตอนไหน แล้วก็อยากดูเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น2ไวๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ โอเคค่ะ รีบตอบเลยเพราะว่าเยอะมาก
ภาคสนุกมากเลยค่ะ ลืมบอกแต่หนูติดตามพี่มาตลอดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ทำเรื่องนี้เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนอีกได้ไหมคะ ขอนะคะ อยากดูมากรอซีซั่น2แล้ว เราก็จะทำต่อเลยนะคะ ถ้ามันอัพ อยากดูตอนต่อไป สนุกมากเลยค่ะ เจอช่องนี้ สนุกสุดๆไปเลย ช่วยทำต่อด้วยนะคะ
หนูชอบดูคลิปพี่มากเลยค่ะ คลิปที่สนุกมากเลย
ชอบมากๆค่ะทำให้อีก
วาย คือคำว่าวายก็คือชายรักชาย ชายกับชายรักกัน ชอบเสียงคนพากย์มากค่ะ ลงคลิปเถอะค่ะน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 ะ ตอนที่32ยังไม่มาเพราะนักเขียนยังไม่ไปอ่านอ๋อยังแบบเขายังไม่เขียนนะคะ ใครตอบ คนที่32อ๋อตอนที่น่าจะตอนที่ใครเขียน น่าจะตอนที่เอ้ากดผิดเฉยขอโทษ อยู่ไหนอ๋อต่อไปนะคะ ซีนเอาหมด4คนเอาเลย ก็เราก็เคยคิดแบบนั้นนะรวบ4อ่ะไอเซนเป็นพระเอกเพราะมันดูคนแรก ชอบเสียงคนพากย์
ไปดูมาแล้วเจอเม้นตัวเองเฉย
มาดูในคลิปนี้อีกทีคนกดให้13เลยเหรอ เขาแจ้งมาหรือยังคะว่าเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น2จะมาเมื่อไหร่ยังค่ะ
อันนี้เราก็ตอบกลับไปแล้วเนาะ
เขาบอกว่าซีซั่น2จะมา
30 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลืมเม้น เอาอยู่ดีๆก็เจอ เอาอยู่ดีๆก็เจอ8คนค่ะพี่
ต่อค่ะ296คนค่ะ
692คน
692คนนะคะ อันนี้ก็คือคนติดตาม
3คนค่ะ 1 1
1 1 2 2
1 2 2 1 1 1 3 คนค่ะ
1 1 1 3 คนค่ะ
32 ได้ไหม
2 ได้ไหม
2ค่ะ บากะ
อันนี้ก็คือที่2211ก็คือให้โหวตนะคะว่าใครจะเป็นพระเอก
ก็คือ ใครโหวตนะคะว่าใครจะเป็นพระเอกระหว่างชุนกับเวนะ โอเค
1ชุน2
ต่อไปนะคะเป็นเล่น
โอ้ย
Free Fire
ฟรีไฟ
เป็นแบบ มาเล่น Free Fire นะคะ
สนุกมากเลยค่ะหนูเคยเล่นแล้วค่ะสนุกมากค่ะ
เล่นกับเราไหมคะ
เล่นกับเราไหมชื่อทันจิโร่ 1920
หนูชื่อทันจิโร่ 1920 นะคะ เล่นด้วย พี่
ติดตามคืน
ผมติดตามคืนเลย
เลยนะครับ
อยากเล่นด้วยจัง แอดเรามาได้ไหม ชื่อในเกมชื่อว่าแอมเองค่ะ
แอดไปแล้วนะคะ
แล้วเราก็ได้ชื่อหาไม่เจอนี้นะคะ ก็เป็นของน้องเราอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไป
ยังไม่หมดหมดแล้วเหรอ
อ๋อยังไม่หมดหรอ
หมดแล้วเหรอ
อ๋อ และอยากดูเรื่องไม่ฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น 2 ไวๆเนาะ
อย่าเพิ่ง ผม
มันก็จะไปต่อไปนะคะ เป็นคลิปต่อไปที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตค่ะ
เล่นอะไรคะน่ารักค่ะพี่น่ารักโอ๊ะทับผมโอ๊ยอย่าทับผม
ขอบคุณนะคะ คือแบบ เหมือนชมตัวเองอะ น้องเขาน่ารักดี ต่อไปนะคะ เป็นร้านวาดภาพข้างทางสุดเกรียนค่ะ
ใช่ไหม
นี่นะคะ ก็พี่คะเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่
พี่คะเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนนะคะตอนที่32มายังคะ
ยังไม่มาค่ะ
เล่นอะไรน่าเล่นมากเลยค่ะหนูชอบ
นี่ช่องอีจู
อ๋อโปรโมทนะคะ
อันนี้โปรโมทให้นะคะ ก็เรามาดูคิดว่าชอบคู่ไหน
คิดว่าชอบคู่ไหน โอ้โห10 คน โอ้โห ชอบทุกคนเลยค่ะ
ชอบซีนชุนเวเซ
ชอบ ซีนชุนเวเช น
เซนหรือเปล่า
คีน ชอบเพื่อนๆของซีนทั้งหมดเลยครับ
อะไรคะ พี่น่ารักมากค่ะ ชอบ
ชอบมากค่ะ
เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน มันน่าจะมาวันที่ 31 พฤศจิกายนจริงไหมอะ เห็นเพื่อนบอกมา
ชอบเซนชุนคีนเวซีนครับดีมาก
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ชอบคู่ซีนเวค่ะ
แล้วก็ตอบกลับ
แล้วชุนกับซีน
และ กับซีน แล้วก็ แล้วมาอย่างคะ
มายังคะ
มาอย่างคะ ต่อไปไปโปรโมทช่อง
โปรโมทช่อง
อีจู โอเคนะคะ ก็ หมุนติวติวติวได้
ช่องอีจูนะคะ
คอมเมนต์ก็คือบอกว่า ค่อยบอกวันอื่นนะคะ ตอนที่เราบอกว่าถ้าช่องบินนะ ช่องอีจูก็บอกว่าขอบคุณค่ะที่โปรโมทให้ ต่อไปนะคะ ขอ ชุนกับซีแล้วกัน
ซีนก็
อยากให้ทำอยู่เพราะ
อยากให้ทำอยู่เพราะเรื่องนี้สนุกมาก
สนุกมาก
ทำต่อนะคะอยากดูภาค2แล้วด้วย
อยากได้คู่ ซีนกับคีนซีนกับเวซีนกับเซนอยากให้ทำต่อค่ะทำนะคะ ทำเรื่องนี้ต่อนะครับขอร้องทำต่อนะคะ
ชื่อเรื่องว่าฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนทำนะครับขอร้อง
ตอบกลับก็คือใช่
ถูกค่ะ
เนสกะเนสกะโกะหรือเปล่าเนสโกะรู้สึกเหมือนกันเลย
ใครชื่อ
ชุนขอชุนกับเว เขียนปิดทำต่อเหม็นแรก มันจะเป็นติดติดกันเลยเพราะว่าเราเปิดคอมเมนต์แล้ว เราต้องควรปิดคอมเมนต์นะจริง
ๆบางคลิปเขาก็ปิดคอมเมนต์ขี้เกียจอ่าน ซีซั่น2ไวๆนะคะพี่
ต่อไปขอคีนซีนได้ไหมคะรู้สึกเราจะบังคับเจ้าของช่องแฮะ ต่อไปขอซีนกับเซน
นะครับเมื่อไหร่ เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนมาจะมานะ
ถ้ามาเมื่อไหร่เราก็จะอัพเลยนะคะ
คนอะไรน่ารักมาก
ๆชอบ
ชอบค่ะ
ชุนกับเวของดิฉันล่ะ
ของดิฉันล่ะ
โอเคต่อไปนะคะ คีนซีน
เซนกับซีนค่ะ
น่ารักมากค่ะพี่ EP ไหนหรอคะตอนที่ซีนแต่งหญิงแล้วก็ตอนที่คีนแต่งหญิงนะคะแล้วก็บอกไปแล้วว่า EP ที่20นะคะที่คีนแต่งหญิง
ต่อไปเซนกับซีนจัดไปอย่าให้เสีย
พี่พลอยหลุด
ไม่เป็นไรเขาเลิกเรียนแล้วพี่คะน่ารักมากค่ะดีมากค่ะ
ชุนกับเว <laughs> ของว่า3รอบแล้วนะครับ
นับเย่ ต่อไปนะคะก็เป็น
ชุนเว
ชุนเวจัดไป โอ้อันนี้คอมเมนต์น้อยหน่อยนะคะจะได้อ่าน
อยากได้ชุนซีนบ้างอ่ะ
หล่อทั้งคู่เลยหล่อทั้งสองเลยหนูชอบชุนซีนเซนซีนเวซีนกีนซีนค่ะ
ภาพแรกของเมมัน
ของเวหรือเปล่า
เวเบลอ
เบอร์ต้องค่ะต้องคำนี้
ถึงกล้องจะเบลอ แต่เธอยังชัดเจน
อ๋อ คนน่ารัก
ใช่ค่ะมันเบลอไม่รู้ทำไมมันเบลอนี่เราเคยจับจิ้นเวกับชุนค่ะ
โอเคคลิปนี้15
โอ้อาจารย์ทับกับอาจารย์ลูกว่าไม่ใช่ต้องไปอยู่ในชายล้วนซีซั่น2ค่ะ
ก็ถ้าอัพเมื่อไหร่จะมา
น่ารัก
มากๆค่ะเมื่อฉันต้องไปอยู่เรียนชายล้วนซีซั่น2ได้ไหมนะคะ
โอ้โหตอบกลับ11คน
ยังไม่มาค่ะรู้แล้วแปลว่าถูกใช่ไหมครับแปลว่าค่ะ อ๋ออ่านผิดโอ้ขอโทษครับ ค่ะคุยอะไรกันอยู่หรอคะ
กดไลค์กัน
กดไลค์ให้
ผิดขอโทษครับ คุยอะไรกันเนี่ยคุยอะไรกันอยู่
คุย
คุยอะไรกันอยู่ตอบกลับมาทีนะคะ คุยกันเฉยๆค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะโอเคอันนี้ก็
กันเฉยๆค่ะไม่มี
หมดไปแล้วใช่ไหม
เป็น Free Fire คลิปนี้มียาว
Free Fire ยาวจริงก็คือตอนนั้นเราสมองเบลอนะคะไม่ยอมวิ่ง
มีคนวิ่ง
มีคนวิ่งผ่านไปอ่ะไม่เห็นหรอคะลองดูคลิปนะฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คลิปน่ารักมากสนุกมากเล่นด้วยได้เปล่า
อยากเล่นด้วยจุง
จุง
ก็ให้ ID ไปเรียบร้อยนะคะ
ขอ ID ได้เปล่าได้ค่ะมีคนไอ้นี่ทักเอ้ยมีคนเพิ่มเพื่อนใน Free Fire มาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้อ่ะแล้วมีคนนึงอ่ะทักเราว่าสวัสดีมังงะเกมเมอร์
แล้วก็ไม่แน่ใจอุ้ยให้เขาถือบ้าง มองไม่เห็น โอเคอันนี้ โอเคต้องตั้งแค่
ขอโทษค่ะลืมใส่เพลง
ขอโทษค่ะลืมใส่เพลงแล้วก็มีคนตอบว่าไม่เป็นไร
รอซีซั่น2พออ่านซีซั่น1จบแล้วตั้งหน้าตั้งตา
ผม รอสุดๆซีซั่น2ติ่งเรื่องนี้มากๆนางจะใช้ชีวิตแบบเด็กผู้หญิงสักทีผมดีใจอินมากๆตอนที่32มายังคะแล้วก็ส่งใหม่เยี่ยมแอปอ่านมังงะแอปอะไรอะคะ โอเคนะคะแอปอ่านมังงะก็คือแอปเว็บตูนนะคะ พี่คะเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่เรียนชายล้วน EP ที่32มายังคะ ข้าวหอม เห็นว่าเขาเขียนหยุดอะค่ะงั้นเดี๋ยวขอบคุณที่บอกนะคะงั้นจะติดตามเป็นการตอบแทนน่าจะมาสิ้นเดือนหน้าไม่เป็นไรค่ะหนูรอหนูทนไหว อ้าวกดผิดอีกแล้ว ต่อไปค่ะ เซนคีน ทำเรื่อง อะไรนะขอดูแป๊บนะ ไม่อยากหาใหม่อ่ะ ช่างเถอะเรื่องมงกุฎเงาน่ะแบบวายและตลกด้วยแล้วก็ดราม่าช่วยทำเรื่อง
ช่วยทำ เรื่องไงกุดวาย คือให้หน่อยนะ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 ลืมบอกไปปอปอ44ตอน เราอ่านมาเมื่อคืนตอนจบแล้วล่ะไม่นานนะ
ลีหน่อย
ดูมุกเต้นที่ รอดูเต็มที่มากไม่รู้อ่านยัง
ปิดเสียงทำไม ถ้าอยาก
ไม่จบมีซีซั่น2ไหมไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอ่านหรือเปล่า
เพราะว่าเราไม่อยากทำเท่าไหร่เพราะว่าเรากลัวโดนแบนเหมือนรักต้องกัดนะคะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปให้ดู
กดไลค์ก่อน
น้องเรากำลังดราม่าอยู่นะคะไม่ต้องไปสนใจเนาะ
ไม่ต้องสน
กำลังดราม่าอย่างร้ายแรง ต่อไปนะคะ Q&A EP 2
ขอโทษ
โอเค3คนโอเคนะคะ
ลืมไป1คำถามค่ะเราทำคลิปมา1 เดือน 2 วันแล้วค่ะ
นี่นะคะนี่
ชอบวาดรูปไหมอันนี้ก็
เราจะตอบเลยไหมหรือว่า
เดี๋ยวค่อย Q&A EP 3ค่ะ
อ๋อ
คำถามยังเสียงชัด
ต่อไปเส้นทางการทำ YouTube
เอือโฆษณา
โฆษณาวันทองไร้ใจเราดูอยู่เราอ่านอยู่นิดนึงสู้ๆนะคะจะติดตามนะสู้ๆนะทำต่อไปค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะคะ
สู้ๆครับพี่ผมเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณที่ติดตามช่องหนูนะคะ หนูอยากดังแบบพี่เหนียว สู้ๆนะถ้าเราแนะนำแอปตัดต่อคลิปเกี่ยวกับเกมใช้
แอป CapCut พวกนี้
พวกนี้ก็ได้ นะ แต่ถือสุดยอดมากเลยเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่ป.2
<laughs> โรงเรียนชายล้วนต่อไหมอ่ะต่อนะคะ
เดี๋ยว
ถ้าอัพแล้วก็จะทำให้เลยต่อไปเป็นโปรโมทช่องน้องนะคะ
คนแรกพลอย
อ๋อเขาอ๋ออันนี้ปิดฟิลเตอร์ไว้อยู่ต่อไปเล่าเรื่องผีค่าเป็นอันนี้ปิดฟิลเตอร์อยู่
ช่องมังงะเกมเมอร์นะคะ แล้ววันนี้
อันนี้นะคะ15นะคะโอเค แอบงงนะเหมียว ขอพูดว่าเหมียวแล้วกันนะคะ แต่ก็กดไลค์ให้นะ ขอไม่เอาคำว่าเหมียวได้ไหม
เหนียว
ชอบช่องนี้มากถึงเสียงจะเหมือนทั้งชายและหญิงก็เถอะและก็ยังมีเสียงรบกวนอีกแต่ชอบช่องนี้แต่ชอบเรื่องนี้ช่องนี้เนี่ย ที่ชอบช่องนี้เพราะมีแต่มังงะใหม่ๆตลอดเขาอัพมาพี่ก็ทำให้เนี่ยชอบมาก ขอภาค2โรงเรียนชายล้วนค่ะต้องเปิดหน้าแหละ555ซีซั่น2มายังอ่ะ ตอบกลับนะคะน่าจะมาวันที่30เนาะ
คืออะไรลำเนี่ย
น่าจะมา30นะคะ
ว้าย
น่าจะมา30แหละ เรื่องไม่ฉันต้องไปโรงเรียนชายล้วนภาค2ค่ะ จริงค่ะใช่ครับ รอสิใครจะทำเมื่อฉันต้องไปโรงเรียน รอ
ว่ามัน จะมาเมื่อไหร่อ่ะถึงผม มีแอปก็เถอะ แต่ใครจะรู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่รอต่อไปเถอะแทนแต่ละเรื่อง ที่ทำโคตรยากนะไหนคน น่ะไหนคน ทำนิยายก็ต้อง วายอีกคิดชื่อคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น แทนตัวละคร
ติดขัดขออภัยค่ะ
เนี่ย มันวาดนานด้วย ไม่ได้จะด่าแต่บอก ฮับขอโทษครับ
เขาก็พูดถูกจริงๆนะคะ ก็จริงนะแต่เรารอเพราะชอบเรื่องนี้ใครอยากดูซีซั่น2ต้องทำใจนะเพราะอย่างที่พี่เขาบอกนั่นแหละ แมวจริงอะ
แมวจริงอะ
รักเหมียวก็ได้นะเหมียวเขาอาจจะพิมพ์คำว่าเหมียวหรือเปล่า จริงค่ะ น่าจะมีอะไรอะ น่าจะมีภาค2วันที่11เดือนพฤศจิกา
แต่นี่มันเลยมาแล้ว
มั้งคะได้ยินจาก TikTok อะค่ะแต่มันเลยมาแล้วนะคะ
มันเลยมาแล้ว
ต่อไปร้อยลูกปัด
ปิด ถ้าเขาจะไม่ปิดอะปิดไว้
อ๋อปิดนะคะ
ชุมชน
ชุมชน
เฮ้ยอะ
เริ่มตั้งแต่คลิปแรกเอ้ยชุมชนโพสต์แรกอุ้ยข้าวหอมทับกระเป๋าพี่ โพสต์อันนี้เราโพสต์ไม่เยอะแต่คอมเมนต์มันเยอะจัง
แป๊บ
อันนี้ตอนครบ 1,000 sub นะคะ ก็
เย่ดีใจด้วยค่ะทำคลิปต่อไปนะคะเย่ดีใจด้วยค่ะคลิปจะมาวันไหนเหรอคะจะได้ดูกัน ดีใจด้วยอิม
2ค่ะคือน่าจะมาเมนที่2เนาะ
สองค่ะ
ต่อไปอุ้ย เขามองไม่เห็น โอเค เอาใหม่เลื่อนตั้งแต่แรกใหม่ เป็น
ใช่มันจะสนุกว่า
ตอนทำ Q&A นะคะ ก็ นี่นะคะ ก็จะมีคนถาม Q&A สามารถไปดู Q&A EP 1 ได้นะคะ
เล่นอีกแล้วเอือ
ต่อไปเป็นอะไรอะอันนี้
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ ชอบคู่ไหนบ้าง
นี่ 29
โอเค ขอ ทำใจ ชอบหมดเลย คู่นี้น่ารักมาก ชอบ คู่
ซีนชุนซีนคีนซีนเวซีนเซน
ซีนชุนซีนคีนซีนเวซีนเซน เวซีนครับ
เวซีน
ตอนแรกมันจิ้นหนักมาก ผมอินจริงๆ ใช่ อินมาก แบบว่าจิ้นกันจนเขิน สับสนว่าใครเป็นพระเอก เรื่องนี้ซีนเป็นนางเอกฮะ ซีนเป็นผู้หญิง แต่ผมไม่รู้ว่าใครคือพระเอก ใช่ ดูไปดูมางงเหมือนกันนะ ว่าใครเป็นพระเอก เพื่อนๆคิดเหมือนเราไหมดูไปดูมาก็งงนะ ชอบทุกคนเลยค่ะ
ชอบทุกคนเลย ซ้ายล่างกับขวาล่าง คือ จินกับน้องซีนไม่ได้เพราะมันสองคนคู่กันยังไงล่ะ
ไม่ได้เพราะเขาทั้งสองคนคู่กันเป็นยังไงล่ะ ชอบทุกคู่ค่ะ ชุนซีนครับ น่ารักดีนอนด้วยกันด้วย
ใช
ใช่
่ ทุกคู่ค่ะชอบชุนกับเว55ชอบชุนกับซีนด้วยค่ะ คู่ไหนก็ได้แค่ชายรักชายพอ
ชอบ 555
เราเคยถามป้าว่าเนี่ยนะคะคนไหนเป็นพระเอกระหว่างชุนกับเวได้คำตอบอะไรปะสองคนนี้จิ้นกันค่ะ ว่าแต่พี่คะ โพสลงชุมชนยังไงอยากรู้ทำบ้างไม่รู้ว่าทำยังไงเลย
ชุมชน
แถมพี่ เลยถามพี่ค่ะ
เขาก็ตอบไปนะคะว่า
ผู้ติดตามอย่างน้อย 100 คนเกลือ
1,000 คนหรือ 700 ถึง 800 คนนะคะ ถึงจะได้ ต่อไป
เอ้ยหนึ่ง ยังไม่หมด
มันมีอีกไม่ใช่ เอ้ย มันไม่มีแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่หมดไม่ใช่หรอ
เฮ้ย เขาว่ามันไม่มีแล้ว
ก็มันมี
มีเหรอ
ไม่รู้อะ เดามั่ว
เฮ้ย เขาว่ามันไม่มีอ่ะ อ๋อ
ชุนซีน เวซีน ชอบทุกคนค่ะ
ชอบทุกคู่ ชุนซีน
ซีนชุนซีน อีหือชุนซีนคู่ไหนก็ดีครับ
คู่ไหนก็ได้ครับ ทุกคู่
โอ้
ต่อไปมา
เรื่องอีกแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเขาอ่านเอง มาอ่านคนละเม้นดีกว่า มาอันนี้ของเรานะคะ เป็น อะไรอะ เมื่อฉันต้องไปอยู่เรียนชายล้วนอาจจะมาสิ้นเดือนหน้าค่ะ เมื่อฉันต้องไปอยู่เรียนชายล้วนอยากดูต่อจอต่อ จองไม่รู้มาตอนไหน อยากดูเมื่อฉันต้องไปอยู่เรียนชายล้วนต่อค่ะ ตรงที่มีผู้หญิงหนึ่งชายสองครับ เอาวันที่2ครับ อันนี้คือเราบอกว่าที่เราสัญญากันในคลิปนี้อ่ะ
คลิปที่เคยบอกค่ะ
ที่สัญญากันในคลิปนี้แต่ว่า มันโดนแบนอ่ะเพื่อนๆเห็นปะมันโดนแบนนะคะ แล้วการเรียกร้องละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะ โอเค อันนี้ของ พี่เรานะคะ
ต่อค่ะ คลิปนี้ยาวจัง ไม่ได้ต้องรีบอ่าน No เขากลัวผีอ่ะ
No เขาก็ผียาบ่มีผู้หญิง
บ่มีผู้หญิง เรื่องนี้ภาค2มายังโน เพิ่งจะมาดูช่องพี่ ช่องนี้ค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะเราจะฝากตัวให้ คลิปนี้เป็นการใช้เสียงที่เยอะมากๆ แล้วก็จะต้องไปเล่น เกมกับคุณน้อง ที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยกำลังเล่นเกมตัวพี่อยู่เนี่ย เล่นแรงหรือเปล่า ทำแรงข่อยตกเด้อ
เล่น
โอ้โห เล่นแรงซะด้วย
เกมนี้หนูก็เล่นอยู่ค่ะ
แรงตกแน่โอ้โห
อยากให้เล่นด้วย
ยิ่งตกยิ่งทำ
กันได้ เพราะมันเหงาเหงา
ใช่ค่ะ เกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดเล่นได้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ my god
ฉันโพสไปกี่คลิปเนี่ยอ๋อนี่
นี่ ต่อไปอันนี้มา เดี๋ยวเขาอ่านเอง น่ารักมากเลยค่ะ น้อยน่ารักมากเลยอ่ะ สวยมากมากเลยค่ะ เป็นแฟนกันเหรอ หน้าเหมือนกันเลย ไม่บอกอย่ามาหลอกถาม
เป็นแฟนกัน
เฮ้ยอย่าบอกดิ โอ้ ความแตกเลย
นี่สีของ
ตั้งใจบอก อันนี้ตอนที่
แอดแล้วนะเดี๋ยวปุ่มไปนะเดี๋ยวแอดไปนะครับ
แอดแล้วนะ เดี๋ยวผมแอดไปนะครับเดี๋ยวแอดไปนะคะ
นี่ก็คืออันนี้ต่อไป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 
เราจะลงรูปเป็นบางครั้ง เพราะว่าเรา
นี่ทุกคนอันนี้เลเวลยังน้อยๆอยู่แต่ตอนนี้มันเพิ่มแล้วนะ ตอนนั้นเพิ่งโหลดมาเล่น
ต่อไป ไหน เดี๋ยวรอดูนะคะ จุ๊บจุ๊บ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
เฮ้
ทำไม
ย
คือเราแทนที่จะเอาตั้งแต่ข้างบนนี้นะคะ เป็น รอยลูกปัดเนื่องจากลงคลิปไม่ได้เขาบอกว่า
เล่นยังเนี้ย
เล่นยังไม่เล่นเป็นเด็กเลยเราเป็นเด็กนะคะ ก็เป็นคนที่เล่นอะไรก็ได้นะคะ ก็ซื้ออะไรมาก็เล่นหมดนะคะ
16ตาย
ต่อไปนะคะมันเยี่ยมมากเลยค่ะ
อ้าวมันเยี่ยมมากเลย
รู้เลยคุณชายนักสืบตัวไม่จำกัดถูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ เขียนผิดต้องเป็นคอมิโคนะคะ คอมิโคเอ้ย ถูกแล้วคอมิโค เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกว่าหอมเพื่อนแอบชอบกันนะคะ เรารู้เราอ่านแล้ว นานี่เราจะเจอเรื่องนี้ไม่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 
ครั้งที่แล้วก็เจอใน YouTube ดูโฆษณาก็เด้งขึ้นมา ครั้งที่สองตอนเล่นเกมอยู่แล้วโฆษณาก็เด้งขึ้นมา
พอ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 
ครั้งที่สามตอนกำลังเข้าแอปอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในโฆษณา
หยุดพอ
ก็เด้งขึ้นมา
พอพอพอมันจะหลอนหูเขาเหมือนเดิม ตกหลุมรักยากุซ่าพ่อลูกติดใช่ปะ ความลับของพนักงานเคนี่เราเคยดูนะคะ มีคนบอกว่าน่าจะใช่ ความลับของพนักงานเคเราเคยเห็นนะคะ
เดี๋ยวเราจะเฉลยตอนนี้เลยว่ามันคือเรื่องอะไร
หลงรักยากุซ่าลูกติดหรือเปล่าผิดต้องขออภัยถามทำไมหรอคะพี่จะทำเรื่องนี้หรอ พี่อยู่โรงเรียนอะไรหรอคะเปล่าค่ะไม่ได้ถามแค่อยากคนจากหนังรู้จักหนังเรื่องนี้หรือเปล่าหนูดูมังงะอะไรเรื่องค่ะที่จำไม่ได้พี่เรียนจบยัง
พี่อยู่โรงเรียนอะไรเหรอคะ เปล่าค่ะ
ไปดูใน Q&A นะคะ
ดูที่ใน Q&A นะคะ มีคนถามเกี่ยวกับ
เราจะมาเฉลยว่ามันคือเรื่องหยุดอย่าเพิ่งดูรูปกัน
มันคือเรื่อง มันคือเร
เรื่องตกหลุมรักยากุซ่าพ่อลูกติดค่ะ
ื่อง ตกหลุมรักยากุซ่าพ่อลูกติด นะคะ อันนี้ตอนที่ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่ โทมะบอกว่าให้จุ๊บมาม่า
ตั้งใจวาดรูปและไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจ
อันเนี้ย ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำยังไงให้มันออกมาสวย <laughs> เดี๋ยวความแตกห้ามบอก แต่เนี้ยไม่ได้ตั้งใจวาดเลยเขาขี้เกียจวาดอ่ะเขาก็เลยวาดออกมาแบบนี้ อันแรกว่าจริงแรกไม่สวยใช่ไหมคะขี้เกียจอ่านคอมเมนต์ข้างในน่าเบื่อ พี่วาดใส่สมุดด้วยสอยให้ดูหน่อย
<laughs> ว่าใส่สมุดด้วยดินสอ
ได้ค่ะ สวยไหมเลยอ่ะแรกไม่ได้ตั้งใจทำไมวาดสวยจังวาดเองหรอไม่ได้วาดเองค่ะ
โอ้ย ไหน
ก็วาดเองแต่ว่า
ไปดูช่องหนูก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้หนูวาดรูปให้พี่ดูอ่ะในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ สวยแถมน่ารักด้วย พิมพ์ถูกหรือเปล่าไม่รู้ อันแรกสวยกว่าเพราะอันที่สองเป็นลายเส้นของคนอื่นที่ทำมาสวยอันแรกเพราะมันแบบว่าเป็นลายเส้นของเธอเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลองตอบพี่วาดในสมุดด้วยดินสอ มันใกล้แล้วอีกนิดเดียว
นี้
นั่นก็คือ Happy Birthday เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายนวันเกิด
เป็นเดย์วันเกิด อันนี้อยู่อันนี้ตอนเด็ก
อันนี้ตอนอนุบาลอะไรไม่รู้อะ อันนี้ตอน
อันนี้ตอนไประบายสีที่ตลาดขอนเลียม
ป .2 ปะป .2 ปะป .2 ปะ
ไประบายสีที่ตลาดขอนเลียม
ขอนเรียม แล้วก็นี้วันสงกรานต์ที่ไป
วันสงกรานต์แก๊งแว่นดำที่อยู่ในรถ
แกงแว่นดำที่ไปไม่ได้เพราะมันติดโควิดแหละ
อันนี้ตอนนั้นยังไม่มี
เอ้ยตอนก่อนเป็นโควิดนะคะ
อันนี้ไปเต้น
อันนี้ป .4 ป.4 เป็นงานที่โรงเรียนนะคะ
อันนี้ เราอันนี้พลอยอันนี้เต้นแบ็คพิงค์
อันนี้เต้นคารถแห่นะคะ
อันนี้เต้นคารถแห่
ก็คืออยู่ชมรมเต้นตอนเป็นวันเกิดปีนี้
อันนี้เป็นวันเกิดปีนี้ ถ่ายหน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ โอ้ my god ใกล้ครบแล้ว
ภาพพี่สีสวยมากค่ะ แต่สวยไม่เท่าหนูหรอกหยอกนะ ชื่ออายุทำไมถึงทำคลิปแต่มีตามยศนี้ได้ไง ถามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับตัวพี่ ฝาแฝดน่ารัก น่ารักมากก็ชอบค่ะ Happy Birthday นะคะคนสวย มังงะมีหลายเรื่องแล้วทำไมถึงไม่ทำอะคะทำไมต้องรอเรื่องนี้กว่าเรื่องนี้จะมาอ่านเรื่องอื่นก่อนก็ได้
แล้วก็มีคนตอบกลับว่า
เขากลัวโดนติดลิขสิทธิ์เขาเคยโดนมาแล้วรอบหนึ่งอ๋อ ขอบคุณที่บอกค่ะ ใช่เราเคยติดลิขสิทธิ์มาแล้วรอบหนึ่ง ก็คือเรื่องรักต้องกัดนั่นแหละค่ะ
โอ้โห คลิปนี้อะไร
แฝดเหรอคะ
บอกอย่ามาหลอกถามนะคะ
ไม่บอกอย่ามาหลอกถาม
ทุกคนก็ดูหน้าตาดิ หน้าตามันเป็นยังไง
ก็หน้าตามันเหมือนกันหรือเปล่า
อันเนี้ยอนุบาลเนี่ยก็ใส่ชุดเหมือนกัน นี่ก็ตลาดของเรียนก็ใส่ชุดเหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้ก็ใส่ชุดเหมือนกันนะคะแต่ไม่เห็นชุดของพี่อ่ะ
ใส่ชุดเหมือนกัน
แล้วก็นี้ใส่ชุดคล้ายๆกันนะคะ
นี่เขาเต้นเพลงแบ็คพิงเขาเต้นเพลงนี่ อะไรวะ
คิดิสเลิฟปะ
Let's Kill This Love
ตอนนั้นเราอยู่ชมรมเต้นเราไม่อยู่จะอยู่ชมรมอะไรดีก็เลย
Cover Dance
cover dance ก็เลยวิ่งตามเพื่อนไปนะคะ อันนี้คือบ้านหน้าบ้านเราเอง โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็ โอเคค่ะบ๊ายบาย
ตอนแรกเรามีอะไรจะให้ดูนะทุกคน
เออใช่
คิดว่าที่เราสัญญากันไว้อะ
กดออกกดออกกดออก ไอ้นี่ไงที่เราโดนแบนอะ
อ๋อ
โอเคนะคะ เข้าไปใน YouTube Studio
ว้าย
สำหรับใครที่อยากเห็น หน้าของเรานะคะ ก็สามารถไปติดตาม TikTok ได้นะคะ
ไม่มี TikTok TikTok ยังไม่มี
อะไร
ไหนอะไร
เอากระทะไปตั้งเดี๋ยวคลิปนี้มันยาว
นี่ อันนี้โดนแบนรีบดีกว่า
มันโดนแบนอะเพื่อนๆเกือบจบคลิปไปแล้วไหมล่ะ เนี่ย
นี่
นี่นะคะ เขาบอกว่าการเรียกร้องละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ
เราก็เลยไม่กล้าทำเรื่องอื่นเนาะ
มันแบบว่า โดนทั้ง EP ทุก EP เลยคือทำไปถึง EP 7
ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ก็แบบลงเล่นเกมอย่างนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยอ่านมังงะ
เพราะว่าเรา
ไม่ก็ลงคลิปเป็นแบบเนี้ย
เรียนออนไลน์อยู่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกด กระดิ่ง
ติดตามอุ้ยขอเล่นหน่อย
กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
อุ้ย ขอเล่นหน่อย บ๊ายบายค่ะ